วันอะไรเนี่ย ทุกคนวันนี้วันอะไรจ๊ะ จันทร์อังคารพุธศุกร์ กดตะกร้านะคะพี่เลียมพี่เลียมกับพี่มนออกวันอังคารโอเครถไม่น่าจะติดเท่าไหร่ถ้าฝนไม่ตกนะแต่ถ้าฝนตกก็คือการยังไงก็ติดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคอังคาร ไปค่ะ ไปจ้าแม่คุณแม่ ถุงใหญ่แผ่นใหญ่ถุงใหญ่ น่าทาน เดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณค่ะอุดหนุนสักหนึ่งถุงนะไปกำลังอุ้ยมาแล้วหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณนะคะน่ารักมากค่ะน่ารักที่สุด ดูแพรรี่กับโหนพร้อมๆกันอ๋อโหนเออบ่ายโมงไงบ่ายโมงโหนไง บ่ายโมงเขามีโหนนะโหนกระแสเออ พี่มนขอบคุณค่ะหนึ่งออเดอร์จากพี่มนสองถุงลดสองร้อยนะจ๊ะทุเรียนทอดเกรดพรีเมียมถุงใหญ่ๆเลยแม่เอ้ย ไป ถุงใหญ่ๆไปสองถุงลดสองร้อยเหลือแปดร้อยบาท สองร้อยห้าสิบกรัมสองถุงสองถุงห้าร้อยกรัม ไปส่วนลดแบบจึ้งๆหกร้อยห้าสิบสองท่านส่วนลดแบบจึ้งๆจ้ะแม่ ฝนก็ตก ฝนตกฝนตกโซโซ กบกระโดดขโยขโย ไป สวัสดีค่ะขอบคุณพี่นานานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นานาค่ะ กวนมีทอดมีเด้อพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งกันนะบอกแค่นี้แหละ กวนมีทอดมีพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะจ๊ะเออ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่าน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านพี่ไข่มุกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเคาะจอเคาะใจให้หน่อยสิ ไป เคาะจอเคาะใจนะคะ เคาะจอเคาะใจให้หนูหน่อยเคาะจอเคาะใจให้หนูหน่อย เดินทางปลอดภัยโอเคค่ะไปเรื่อยๆค่ะรถเราเองขับเรื่อยๆ ขับเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ฝนตกจันทบุรีพายุเข้าฝนตกสองวันเลย ฝนตกแบบไม่มีแดดไม่มีดาดเดดาดอะไรเลย ไปไหนคะ ไปกทมค่ะไปกทมค่ะ สวัสดีค่ะสนใจค่ะทุเรียนทอดคุณแม่กดให้หนูหน่อยเร็วคุณแม่คุณแม่ที่น่ารัก คุณแม่คุณพี่ที่น่ารักจ้ะไปเนี่ยชื่อพี่อะไร หนึ่งถุงไปเอาเอาโปรสองถุงลดสองร้อยนะคะแม่ไปคุ้มไปโปรสองถุงลดสองร้อยกดตะกร้าเลย ใช่ด้านหลังมืดเลยเนี่ย <laughs> ด้านหลังมืดเลยสุพรรณก็ตกทุกวัน ฝนตกฝนตกโซโซ สุวรรณสุพรรณตกทุกวันชุ่มฉ่ำกันทุกวัน สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่าน นะจ๊ะห้าร้อยสามสิบหกท่านสวัสดีจ้ะ ห้าร้อยสามสิบหกท่านนะมาแล้ว มาแล้ว อ๋อไม่ใช่คันนั้น กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะโปรสองถุงลดสองร้อยนะคะขอบคุณสำหรับ แปดพัน ใจ แปดพัน ใจกดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะ แปดพัน ใจนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านกาแฟนะคะรอลืมกระเป๋าเงินโอ้ยดิฉันน่ะ เออได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าเริ่มแก่ละ เนี่ยเป็นคนแบบไปไหนแล้วไปถ้าไปแบบ ทำเร็วๆคิดเร็วๆลืมตลอดเลยไม่ลืมอย่างก็ต้องลืมอย่างเป็นคนแบบนี้ตลอดกทมก็ตกทุกวันเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณพี่มนค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะไป ใครช่วยเสิร์ฟหน่อยค่ะไปขอหนึ่งออเดอร์นะคะคุณพี่เมื่อกี้ที่คุณพี่เมื่อกี้ที่อยากสั่งทุเรียนกดได้เลยจ้าขอบคุณคุณยายจำปีนะคะ ไป คุณยายจำปีเคาะจอเคาะใจไปนะคะเออกดจอกดใจให้กันไป คุณยายจำปีเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะจะจะเดินทางปลอดภัยถ้ามีคนช่วยอุดหนุนทุเรียนนะคะ เพิ่งได้ออเดอร์เดียวเองอ่ะ เพิ่งได้ออเดอร์เดียวเองอ่ะไม่มีใครเอ็นดูสงสารเลย ไม่มีใครเอ็นดูสงสารแพรรี่เลยอ่ะ น้อย น้อยมาก ไปขออีกตั้งหนึ่งออเดอร์ ช่วยกันคุณแม่เอ้ย เนี่ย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 ลิปสติกมาอยู่ในนี่หมดเลย หาซ้ำหาไม่เจอ เออเนี่ยลิปสติกลิปอะไร เนี่ย มาอยู่ตรงนี้หมด อยู่ในรถคันนี้ อ่าออเดอร์ที่สองมาแล้วจ้า ออเดอร์ที่สองมาแล้ว นี่
ปากแดง
อาจารย์ขอกำลังใจสอบราชการหน่อยขอให้สำเร็จนะคะขอให้ได้บรรจุนะคะขอให้ทุกอย่างลุล่วงได้ด้วยดีเป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนนะคะ ขอให้สอบได้ให้ได้ตำแหน่งในทางที่ปรารถนาไว้นะคะ สู้ๆค่ะ ไป มาแม่เร็วกำลังใจ
พ่อมาให้อาจารย์หรือยัง
ยัง กำลังใจ จากใครเนาะดีนะแวะซื้อกาแฟถ้าไม่งั้นนะยาวไปเลยอดแล้วไม่มีกระเป๋าตังค์สวยแล้วทีนี้ เป็นคน จะบอกว่าทุเรียนทอดอร่อยมากๆหอมมันเค็มอร่อยหอมๆเอออร่อยสรุปอร่อยใช่ไหมคะ สรุปอร่อยนั่นแหละเนาะ ใช่ไหมคะพี่มนสรุปสั้นๆคืออร่อยจบ <laughs> สั่งแล้วค่ะอร่อยจะกลับมาอุดหนุนอีกพี่แก้วขอบคุณค่ะเออพี่แก้วน่ารัก พี่แก้วน่ารักมาก เนี่ยเห็นปะล่ะสามออเดอร์แล้วเห็นปะแป๊บเดียว ไปแม่กดเลยสามตะกร้าเนี่ยเอาโปรสองแถมหนึ่งไปเลย เอาสองแถมหนึ่งไปเลยไปช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกันไปช่วยดิฉันกันทุกคนไปห้าร้อยห้าสิบเก้าท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะห้าร้อยห้าสิบเก้าท่านนะที่ดูอยู่นะ นะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเด้อสุภุสุคนเด้อ มาซอยกันเด้อกดตะกร้าเนี่ยเด้อ ถุงใหญ่ๆ size big big ฝนตกก็ รถก็ทำความเร็วได้ไม่เยอะ <coughs> ฝนตกฝนตกโซโซ สวัสดีทุกท่านนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ชิมเลย ยังมาส่งไม่ถึงอ๋อพี่อ้วนอุดหนุนแล้วใช่ไหมคะ พี่อ้วนอุดหนุนหนุนไปแล้วใช่ไหมขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณสำหรับหนึ่งหมื่นห้าพันใจ สักหนึ่งถุงได้ไหมไปแม่ กำลังใจอ่ะทำไมไม่มีใครให้กำลังใจเลยอ่ะ นอยแล้วนะ ไม่มีใครให้กำลังใจดิฉันเลยเหรอ สักหนึ่งบ้าน ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ เสียใจ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ พิมพ์ติดกันนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ ชีวิตแม่ค้านะคะ อยู่ได้ด้วยการขายทุเรียน สวัสดีจ้า อุ้ยขอบคุณค่ะหนึ่งออเดอร์มาแล้ว หนึ่งออเดอร์มาแล้ว อากาศไม่ชวนให้ทำอะไรเลยทุกคนอากาศชวนให้นอน อากาศไม่ชวนให้ดิฉันอยากทำอะไรเลย นอกจากนอน sleeping อย่างเดียว สวัสดีห้าร้อยห้าสิบเอ็ดท่านนะคะสวัสดีค่ะห้าร้อยห้าสิบเอ็ดท่าน กวนมีทอดมีนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลย กวนมีทอดมีใจดีกดตะกร้า สักหนึ่งบ้านนะคะสักหนึ่งบ้านแม่เอ้ย ไปกำลังดูสินค้าหมายเลขสามขอบคุณค่ะ กำลังดูสินค้าหมายเลขสาม ถุงใหญ่มากถุงใหญ่เบ้อเริ่มเทิม สั่งซื้อไปแล้วนะคะคนสวยขอบพระคุณค่ะถุงใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยทำไมไม่ทานกันทำไมไม่เอากันงงมาก ถุงใหญ่มากนะแม่ไม่เอาเหรอ ถุงมันแบบไซส์มันใหญ่มากเลยนะ อืม พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ ดูถุงดิดูขนาดถุงดิ ใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีก สองร้อยห้าสิบกรัมแพรรี่จะไปไหนไปกทมค่ะ ไปกทมค่ะ มีงานด้วยแล้วก็จะไปรับแฟนด้วยแฟนก็จะมาอยู่ด้วยเดือนประมาณเดือนหนึ่ง ก็พอดีเลยดิฉันก็ ไปกรุงเทพพอดี มีงานพอดีแต่ว่าทำงานเสร็จพรุ่งนี้ก็ต้องรีบกลับมาระยองมีงานที่ระยองเนี่ยตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะคะว่าตรงระยองตรงเส้นระยองอ่ะมันจะต้องใช้ทางเบี่ยงหรือเปล่าเพราะว่าฝนตก น้ำจะท่วมมันจะลุยไม่ได้มันจะมีโซนที่มัน มัน แบบถนนมันต่ำอ่ะ เคยนะตอนนั้นน่ะตอนที่ออก บี เอ็ม ใหม่ๆอ่ะ ฝนตกพอดีเลยหน้าฝนนี่แหละจะจะไปทำงานกรุงเทพ ใช่ไหมคะแม่เนี่ยแม่บุญธรรมที่ฉันบอกแล้วเดินทางปลอดภัยค่ะระวังน้ำท่วมหลายจุดเห็นไหมล่ะเนี่ยทุกคนแม่บุญธรรมที่ฉันอยู่ระยอง เนี่ยตอนนั้นน่ะออก บี เอ็ม ใหม่ๆเลยยังป้ายแดงอยู่เลยโอ้โหน้ำท่วมต้องขับวนไกลมาก ตรงอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วไปไม่ได้น้ำท่วมถนนมันต่ำ ถนนมันต่ำจะทำยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ย ฝนก็มาตกอะไรอะตอนนี้ไม่รู้ หกบ้านแล้วนะคะหกบ้านแล้วค่ะใครใจดีกดตะกร้านะคะหกบ้านแล้วสั่งแล้วสองถุงอุ้ยน่ารักทุเรียนกรอบอร่อยมากขอบคุณพี่มาดามขายถูกนี่นี่สองถุงอุ้ยขอบพระคุณค่ะนี่นี่ท่านนี้ท่านนี้สองถุงขอบพระคุณค่ะ สองถุงคุ้มนะคะสองถุงเหลือแปดร้อย สองถุงเหลือแปดร้อยแม่ สองถุงเหลือแปดร้อยแม่เออไปพี่สุกดตะกร้ากันแล้ว กดตะกร้ากดตะกร้าแล้ว ช่วยกัน กดไปช่วยกัน สองถุงขอบพระคุณนะคะสองถุงขอบพระคุณค่ะ ไป มาแล้วคันนี้แน่หรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ ชีวิต ชีวิตในวันที่ดี เออชามเออกินกาแฟไหม โอเค เออ นี่เป๋าตัง ดีออนะคะกระเป๋า สวยไหม นี่ที่ลืมเพราะว่ามันมีเงินอยู่ในนี้ <laughs> เออไปไปได้แล้วกระเป๋าตังมาแล้ว เหลือตังอยู่สามพัน ไปเดี๋ยวค่อยไปกดสวัสดีค่ะอุ๊ยอุ๊บอุ๊บ
ยันระวังนะเดี๋ยวเขาบอกว่าตกอับ
ทำไม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าลูกพี่มอไซค์พี่มาจอดขวางทางรถยนต์น่ะแล้วมันจะไปยังไงลูกพี่
อืม ฝนตกหนัก ขอบคุณสำหรับเจ็ดคนอุ้ยทุกคนดิฉันว่าตั้งแต่ดิฉันแบบ ลดเอ่ออาหารในการกินดิฉันรู้สึกหน้าดิฉันเรียวขึ้นนิดนึง ดิฉันรู้สึกว่าไม่ใช่คิดไปเองนะเนี่ยฉันรู้สึกแบบ หน้าแบบดีขึ้นมานิดนึงอะนะแสดงว่ามาถูกทางแล้วแต่เดี๋ยวดูประกรณ์สีมาอยู่ด้วยนะดิฉันจะใจแข็งดิฉันจะไม่กินตอนเย็นมาก ดิฉันจะให้นางกินขุนนางให้นางกินไปแต่ว่าเราจะต้องแบบ ไม่ได้เลยเผลอไม่ได้ดิฉันไม่คนกินตอนเย็นไม่ได้ทุกคน
จะชวนฟอร์ดกินหมูกระทะยั่วๆ
เออกินไปเลย กินตอนเย็นไม่ได้เลยทุกคน น้ำหนักมันมาเร็วมากเลยอะ แต่พอแบบเรากินน้อยเรารู้สึกว่าเราแบบ เราแบบอะไรอะเราพอเราทานน้อยลงเรารู้สึกว่าเราแบบ มันแบบ ไม่อึดอัด โอนแล้วสองถุงใหญ่เออโอนแล้วสองถุงใหญ่มาแล้วจ้านี่พี่พิมพ์ขอบพระคุณค่ะ พี่พิมพ์คนสวยขอบคุณนะคะหนึ่งออเดอร์มาแล้วค่ะ ไปหนึ่งออเดอร์มาแล้วไปไปไปทุกคน ขอบพระคุณคุณพี่พิมพ์คนสวยนะคะเออพี่พิมพ์คนสวยช่วยแล้ว เพราะลดช่วงเย็นรู้สึกเช้ามา จะสบายตัวใช่ค่ะมันไม่หมักหมมไงเพราะว่า มือมื้อเย็นน่ะเป็นมื้อที่มันไม่ควรหนักเพราะว่ามันควรให้กระเพาะกับลำไส้ได้พักผ่อนบ้าง นะประสิทธิภาพการทำงานมัน มันไม่ค่อยดีละช่วงเย็นช่วงกลางคืนระบบเผาผลาญนะมันไม่ค่อยจะดีฉะนั้นเรากินอะไรเข้าไปตอนช่วงช่วงมื้อดึกๆมันก็จะไปหมักหมมอยู่ นะ ร่างกายมันก็จะแบบหมักหมม ดังนั้นถ้าเราทานน้อยลงได้มันก็จะดีนะคะ ดีสำหรับตัวเรา